ตอนนี้เพื่อนก็อยู่ที่กุฎีจีนหรือกะดีจีนนะครับ ชุมชนนี้เนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งอยู่คู่แม่น้ำเจ้าพระยามา 200 กว่าปีแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินทรงก่อตั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี และแน่นอนครับว่ามากุฎีจีนทั้งทีอาหารที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยก็คืออาหารไทยเชื้อสายโปรตุเกสครับ จะมีอะไรแปลกใหม่และน่าทานบ้างตามคุณมาเลยครับ
กินตามน้ำเทปนี้พืชขอเริ่มที่การเดินเที่ยวรอบๆก่อนนะครับ เพื่อทำความรู้จักกับชุมชนกันสักหน่อย ก่อนจะไปตามหาเมนูตำรับพิเศษ ที่จะเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนที่เราจะมากินตามน้ำในวันนี้นะครับ ประเดิมที่แรกกันเลยครับกับโบสถ์ซังตาครูสหรือวัดกุฎีจีน สถานที่ที่เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้ของชุมชนแห่งนี้ โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นผู้พระราชทานที่ดินเพื่อสร้างโบสถ์หรือวัดแห่งนี้ให้ชาวโปรตุเกสครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นไม้สักทั้งหลัง แต่ว่าถูกไฟไหม้ไปซะก่อนครับ จึงบูรณะขึ้นมาใหม่เป็นโครงสร้างปูน มียอดโดมสีแดงเด่นเป็นสง่า และเป็นสถาปัตยกรรมแบบเรเนซองส์ผสมนีโอคลาสสิกครับ ถ้าพูดถึงรากหรือประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวกุฎีจีนในอดีตเนี่ย คือชาวโปรตุเกสที่เป็นทหารอาสาเข้าร่วมรบกับกองทัพไทยครับ ครั้งในสมัยอยุธยานู่น เมื่อย้ายราชธานีมาที่กรุงธนบุรี ก็ได้รับพระราชทานที่ดินเพื่อสร้างบ้านเรือน และสืบเชื้อสายกันเรื่อยมาครับ ปัจจุบันสามารถสืบสาวถึงตระกูลชาวกุฎีจีนได้ทั้งหมด 19 ตระกูลเลยครับ หนึ่งในนั้นคือตระกูลสกุลทอง เจ้าของร้านอาหารตำรับสยามโปรตุเกสที่ตั้งชื่อเดียวกันกับนามสกุลว่าร้านสกุลทองครับ
โอเคครับ อย่างที่พี่บอกไปในต้นรายการนะครับ ว่าวันนี้พี่จะพามาทานอาหารไทยโปรตุเกสในย่านกุฎีจีน และตอนนี้พี่ก็อยู่กับพี่แตนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องพฤกษ์ค่ะก็
ครับสวัสดีครับแตน
ต้อนรับเข้าสู่ร้านอาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองที่ชุมชนกุฎีจีนค่ะ
สยามโปรตุเกส ครับ แล้ววันนี้เมนูที่พี่แตนจะมานำเสนอคือเมนูอะไรครับ
ก็จะเป็นขนมจีนแกงไก่คั่วหรือขนมจีนโปรตุเกส
ก่อนที่เราจะเข้าไปตะลุยการทำอาหารกันเนี่ยพี่ขอถามประวัติความเป็นมาของร้านสักนิดนึงก่อนว่าเป็นมาอย่างไงฮะร้านอะไรนะ
ค่ะ ร้านอะไรนะ
สกุลสยามไม่ใช่
อาหารสยามโปรตุเกสบ้านสกุลทองค่ะ
อาไทยครับอาหารสยามโปรตุเกส
คือจริงๆแล้วชื่อนี้ก็เป็นชื่อสกุลของสกุลทองเลย
ครับ
ตอนแรกที่พี่แตนตั้งใจทำเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะเราจะตั้งชื่ออะไรดีนะให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังจะเริ่มดำเนินการทำเพราะว่าปีนี้พี่แตนเปิดมาปีที่9แล้ว
อ๋อปีที่ 9แล้ว
แล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วยินดีนะที่มีเด็กรุ่นใหม่ให้ความสนใจ
ครับ
ในการท่องเที่ยวชุมชนนะคะเราก็เลยมองว่าจริงๆนามสกุลสกุลทองก็เหมาะสมเพราะว่าสกุลทองเนี่ยเป็นหนึ่งใน19ตระกูลของชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสที่เขามีจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของวัดซางตาครูส
ครับ
ว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยเป็นคนโปรตุเกสที่มาจากอยุธยา
แล้วอย่างพี่แตนนี่มีเชื้อสายโปรตุเกสอะไรไหมครับ
มีที่ไหนละดังก็ไม่มี <laughs> น้องพลึกต้องดูรูปด้านนู้น
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ฮะ
คุณช่วยของคุณเชียดรูปแรกคุณหลวงธนศักดิ์สมิตินันเนี่ยท่านรับราชการเป็นพระคลังตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ครับ ครับ
4พี่แตนนามสกุลเดิมจะเป็นสมิตินัน
สมิตินัน
แล้วก็เป็นสะใภ้แต่งเข้ามาอยู่สกุลทองทีนี้ก็จะต้องเริ่มสงสัยว่าเอาแล้วทำไมถึงทำได้ใช่ไหมแล้วก็มาถึงรูปที่2ผู้หญิงผมดอกเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
คุณเชียดบัวดิษยวณิชท่านเป็นนางห้องต้นเครื่องขององค์พระเจ้าสุกุมารมรสีในรัชกาลที่
ครับ
5ทีนี้พอสมิตินันกับดิษยวณิชลูกสาวลูกชายคนโตพร้อมที่จะสมรสออกเรือนอย่างที่เราทราบสมัยก่อนเนาะ
ครับ
คุณพระวิจารณ์ธนากรสมิตินันก็ได้สมรสกับนางตุ้มวิจารณ์ธนากรสมิตินัน
ครับ
ชวดตุ้มก็คือผู้หญิงคนแรกที่นั่งก่อนคุณเชียดท่านถูกถวายตัวไปอยู่ในวังตั้งแต่3ขวบพอได้เข้าไปอยู่ในวังก็เหมือนได้เรียนรู้ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณี
ครับ
คุณเชียดเนี่ยท่านจะถนัดในเรื่องเป็นนางห้องต้นเครื่องช่างหวานส่วนคุณชวดเป็นนางห้องต้นเครื่องช่างขาว
โอ้เรียกได้ว่าประวัตินี้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่จนมาถึงปัจจุบัน่เลย
ทีนี้ ใช แต่ถามว่าพอเราเดินทางเส้นอาหารนะน้องพลุกเราก็มีความภูมิใจกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่าสมัยเด็กพี่แตนอ่ะโดนถูกบังคับให้เข้าครัวตั้งแต่อายุ12เรามีความรู้สึกว่าทำไมทำกันบ้านเสร็จแล้วเราไม่ได้ไปเที่ยวเล่นเหมือนพี่คนอื่น
ครับ อ่าครับ ต้องมานั่งทำอาหารอีกอะไรอย่างนี้
ใช่ 4:30ทุกวันก็ต้องไปช่วยคุณย่าโขลกน้ำแกงทำกับข้าว
ครับ
แต่ณวันหนึ่งพอเรามายืนถึงจุดเนี้ยเราเรียนรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีมูลค่ามหาศาลที่ มันย้อนไม่ได้นะคือบางอย่างที่คุณย่าบอกแล้วเราพยายามนึกซึ่งมีคุณป้าที่ตอนนี้อายุ 70 กว่าบางอย่างคุณป้าก็ตอบได้บางอย่างคุณป้าก็ตอบไม่ได้
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าถ้าตอนนั้นเราใส่ใจสนใจสักนิด
อ่าครับ
มันก็จะดีกว่านี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเรื่องเมนูเดี๋ยวเราแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ
ได้ครับ
ก็อันแรกเลยค่ะเราก็จะมีน้ำกะทินะคะอันนี้จะอยู่ที่กะทิ1กิโล
ครับ
แล้วก็ไก่บดอยู่ที่ประมาณ700 กรัมนะคะ เลือดไก่กับตับไก่เนี่ยเราจะหั่นเป็นเลือดไก่เราจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆเพื่อเป็นการดับคาวเราต้องเอาไปลวกก่อนเราจะไม่ใส่ทั้งที่มาจากตลาด
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงแดง
ที่เราโขลกเอง
อ่ะลองดมซิ
อืมกินดีทำวันต่อวันเลยไหมฮะเนี่ยหรือว่าไง
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะคะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยววันนี้น้องพฤกษ์ต้องมาเป็นคนทำดีกว่าเดี๋ยวพี่ตาลจะเป็นลูกมือให้
ได้พี่ ผมจะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จะทำ พังหรือเปล่านะ
ไม่พังหรอกเอาใส่น้ำมันลงมาเลยค่ะสักครึ่งครึ่งเดียวพอค่ะ
ใส่หมดเลยไหมครับ ครึ่งเดียว
เอาพริกแกงเอาช้อนตักพริกแกงเลยค่ะสักครึ่งหนึ่งนะคะตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนละ
ครึ่งหนึ่งครึ่งช้อนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครึ่งถ้วย
ครึ่ง ถ้วยโอ้โหปึ๊บ แล้วอีกไหมฮะ
อีกเท่านั้นเลยค่ะ พริกผัดดีกว่า
แค่ผัดพริกแกงนี่ผมก็หวั่นใจแล้วจะรอดไหมเรา
พี่แตนยกหน้าที่ให้ <laughs>
กินดีครับ
เข้าท่าเข้าทางธรรมะทแมงอยู่นะคะท่านผู้ชม <laughs> มีลีลามีลีลา
ลีลาได้แต่ไม่รู้จะไหม้หรือเปล่านะพี่
ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิแล้วนะคะ
ครับ
ค่อยๆโคน อันนี้จะใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ
น้ำตาล ครับ ต้องใส่ประมาณกี่ช้อนฮะ
ก็น่าจะสักประมาณ2ช้อนโต๊ะ คือเรื่องรสชาติเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันกะเกณฑ์ไม่ได้เพราะว่าคนเราเนี่ยนิ้วยังไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้น
อืมครับ
รสชาติแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน
ปุดๆแล้วฮะ
หอมไหมหอมไหม
หอมแล้วฮะ
ใส่ไก่ลงไป แล้วเราก็จะใส่เลือดไก่กับตับไก่
ค่อยๆค่อย
เมนูนี้ค่ะท่านผู้ชมเราสันนิษฐานว่ามาจากสปาเกตตี้ white sauce
ๆอืม
ทำไมถึงเป็นสปาเกตตี้ white sauce ไหนลองพูดสิ
ผมว่ามันมีน้ำกะทิ
ฉลาดฉลาดค่ะ
อันหนึ่งแล้วก็มีความ ข้นๆ <laughs> เอ๊ะอันนี้พี่แต่งชมป่ะนะ
<laughs>
แล้วก็มีแบบเส้นขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเส้นสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวขอลองชิม
เปล่าๆก่อน
ตัวน้ำก่อนตัวซุปก่อนเปล่าๆอืม จัดโต๊ะเลยฮะ
<laughs>
รสชาติโอเคเลยพี่ตอนแรกเห็นใส่น้ำตาลมะพร้าวไปเยอะมากนึกว่าแบบจะหวานโอ้ยหวานหวานแน่ๆเลยพี่แตนโกหกแล้ว ผมว่าพอดีพอดีเลยฮะพี่ไม่ได้หวานมากครับ
พอดีแล้วเนาะโอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราต้องทานคู่กับขนมจีนใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการจัดจาน
อันนั้นเดี๋ยว ใช่ฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะคะวันนี้เราพี่แตนเตรียมมาให้2เมนูแล้วก็จะบอกว่าเมนูที่2เนี่ยค่ะยังไม่เคยออกรายการไหนเลย
อ่าครับ อืม มาแล้วครับอีกหนึ่งเมนูที่เขาว่าเรียกอุบไว้ของร้านสกุลทองนะครับนั่นก็คือเมนูเหงาหงอดยังไงครับเมนูนี้คืออะไรยังไงบ้างครับพี่
จริงๆแล้วเมนูนี้ก็คือซุปปลาโปรตุเกส
ครับ
ค่ะเหมือนต้มยำบ้านเราเลย
ดูเครื่องปรุงเนี่ยจะไม่เยอะมากดูรสชาติน่าจะไม่ complex มากแต่ว่ามีส่วนของเขาเรียกว่าอะไรสมุนไพรต่างๆเนี่ยโอ้โหมีดูมีเยอะมากเลยนะครับ
สมุนไพร ใช่ ใช่ค่ะก็เครื่องที่เราใช้นะคะก็เรียกง่ายๆเลยเนี่ยเครื่องต้มยำเนาะ
ครับ
แต่ที่เราเพิ่มลงไปค่ะก็คือจะเป็นหอมแดงแล้วก็กระเทียม
อืม ครับ
แล้วก็จะมีพริกเหลืองด้วยแล้วก็จะมีโหระพาเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่ในเวลาเราจัดการเสิร์ฟ
อ่า แล้วพุทธสังเกตเห็นตรงนี้นี่คืออะไรฮะ
อันนี้ก็คือเป็นการนำเครื่องแกงทั้งหมดก็คือตะไคร้นะคะพริกเหลือง
อ๋อ
กระเทียมหอมแดงแล้วก็ข่าเนี่ย
ครับ
มาโขลก
อ๋อ
ให้เข้ากันเพื่อที่จะละลายกับน้ำซุปน้ำพริกตักใส่ลงไปค่ะ
ครับ ขั้นตอนแรกใส่ไปเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
ได้กลิ่นนะฮะ แค่กลิ่นตอนเราเอาเทเครื่องแกงลงไปเนี่ยก็เรียกข้างบ้านมา ทำอะไรกันนะขอกินหน่อยสิ
อันนี้เดือดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะใส่ตัวสำคัญลงไปค่ะ
อันนี้คือปลาอะไรครับ
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพง
สาเหตุที่ใช้ปลากระพงเนี่ยก็เนื่องจากว่าหนึ่งเนี่ย ไม่คาวมาก
ครับ
แล้วก็เป็นปลาที่คนรุ่นใหม่เนี่ยนิยมในการทาน หรี่ไฟนิดนึงเพื่อไม่ให้เนื้อปลาเนี่ย มันสุกจนแข็งกระด้างจนเกินไป
มาแล้วครับ เหงาหงอดนะครับครั้งแรก ไหนรสชาติจะเป็นยังไงขอชิมซุปก่อนแล้วกันนะครับ
ทุกเมนูให้ชิมนี่น้องต้องเป่าก่อนทุกเมนูเพราะร้อนทุกเมนู
ผมประสบการณ์เยอะฮะกับการลวก <laughs> ลวกลิ้นเนี่ย อืม
เปรี้ยวอีกไหม
หัวเปรี้ยวโอเคแล้วฮะ สดชื่นฮะ ถ้าถามว่าต่างจากต้มยำไหมมันก็มีแบบมีความเป็นต้มยำอ่ะเหมือนคล้ายๆต้มยำเลยนะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มี รสชาติเผ็ดของเขาเรียกว่าอะไรพริกแกงพริกขี้หนูอะไรอย่างเงี้ยฮะมันมีความทานง่ายขึ้น เราสามารถทานเปล่าๆเป็นแบบซุปเหมือนอาหารแบบยุโรปอาหารอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมรู้สึกว่า
ก็คือมันทานคล่องคอมากขึ้น
ทานคล่องคอครับใช่ฮะ ตัดภาพมาอีกทีโอ้โหนี่เพิ่งอยู่ร้านเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ยมาเต็มโต๊ะเลยนะพี่แตน
ใช่ค่ะ
โอเคครับอ่ะวันนี้จะขออนุญาตรับบทเป็นลูกค้ามา ครัว สกุลทองแบบเป็น chef's table นิดนึงนะครับ
วันนี้ที่เราจัดเนี่ยค่ะเราจะมี2 part ก็คือเป็นอาหารสำรับใหญ่1 part แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสำรับเล็กหรือสำรับ walk in ที่พี่แตนเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ครับ อืม ฟังเสียงกรอบ มังกรคาบแก้ว
เป็นไงมันเข้ากันได้ไหม
ผมว่าเข้ากันครับ กัดไปตอนแรกก็จะโดนส้มแล้วมันก็มีความหวานสดชื่นเหมือนไส้สาคูอ่ะ ผมรู้สึกว่า มันพอดีกันนะ บอกไม่ถูกแต่มันพอดีอ่ะ
ไม่สงสารนกเลยเนาะ
อันนี้อร่อย
ค่ะ
ตัวไส้ข้างในมีอะไรบ้างครับพี่แดง
ก็มีไก่สับแล้วก็สามเกลืออีกแหละกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะหวานน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เค็มด้วยเกลือเราจะใช้ดอกเกลือนะคะ
เรียกว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยที่ดีมากครับ ลงตัวเลยอ่ะจริงๆถ้าเราทานคู่กับเส้นสปาเกตตี้นี่ผมว่ายังได้เลยนะ
ใช่
ดอกไม้เรากินได้ไหมเนี่ย
กินได้สิ เป็นดอกไม้ที่เขาปลูกสำหรับใช้จัดจานอาหาร
เนื้อไก่อย่างนุ่มเลยอ่ะ <laughs> ทำไมเนื้อไก่นุ่มขนาดนี้อ่ะ ดูแววตา <laughs> ดูแววตาก่อน ไม่ได้บอกนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ดูแววตาก่อน
ข้าวเราก็จะใช้ดอกอัญชันนะคะในการหุง
บางคนอาจจะคิดว่ามันคือข้าวมันแบบข้าวมันไก่ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะหุงด้วยกะทิแล้วก็น้ำมันมะพร้าว
คนละแบบ แล้วก็ใส่สีของอัญชันใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วน้ำมันมะพร้าวมันก็จะไปช่วยสกัดแป้งในระดับหนึ่งสำหรับคนที่ทานคีโตอ่ะมันก็จะทำให้การรับลิ้นหรือว่าลงไปในกระเพาะเนี่ยแป้งอ่ะมันน้อยลง แต่ถ้าทาน
นอกจากทำอาหารเก่งแล้วยังมีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเลยครับเนี่ย
จริงๆแล้วไม่ได้เรียนนะคะลูกค้าบอก
อ๋อ
<laughs> ของพี่แต่ต้องบอกว่าใช้ประสบการณ์ล้วนๆจริงๆโอ้ขอบคุณค่ะ
ถือว่าประสบการณ์สูงแล้วกันงั้น ยังเหลืออะไรที่ผมต้องชิมอีกไหมฮะเนี่ยเต็มโต๊ะหมดเลยเลือกไม่ถูก
ขนมหวานเลยค่ะ
อืม
ส้มฉุน อันนี้เป็นของว่างที่มีชื่ออยู่ในกาบเหเรือชมเครื่องคาวหวานในรัชกาลที่2เนาะ ไม่รู้จะสู้อย่างที่น้องพฤกษ์เคยทานมาแล้วหรือเปล่า no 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 ใส่หอมเจียวด้วยจ้า
อ่า
ใส่พอประมาณนะ
ใส่ไปเลยใช่ไหมฮะ นี่ก็จะมีเปลือกของส้มซ่าหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ ผิวของส้มซ่า
ผิวของส้มซ่า
ส้มซ่าที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นสายพันธุ์หอมนะคะ ก็คือทานแล้วจะได้ความกลมกล่อมแล้วก็ละมุนค่ะ
คือบางที่เนี่ยเขาอาจจะให้แบบว่า ส้มซ่า น้อยไปหน่อยผมว่า ไอ้ทีเนี้ยดูสิ เป็นผิวส้มซ่าไหมฮะ ให้มาไม่กลัวขาดทุนเลยนะ แล้วกลิ่นหอมมากเลยครับ เหมือนเราได้เล่นสงกรานต์ไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกรสชื่นอ่ะโอเคครับพี่แตน เรายังขาดอะไรไปหรือเปล่าครับ
ครบถ้วนสมบูรณ์ความละค่ะ
ครบแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห จะบอกว่าไม่แวะมาก็ต้องเสียใจนะครับ สยามโปรตุเกส บ้านสกุลทอง แวะซื้อขนมหน่อยนะครับ สวัสดีครับขายอะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ขนมกล้วยตั๊ก
ขนมกล้วยตั๊ก คือขนมอะไรครับ
มันเป็นทาร์ตที่มีสับปะรดกวนอยู่ข้างบน ก็เรียกง่ายๆก็คือทาร์ตสับปะรด
อ๋อ อ๋อแล้วคือมีไส้ข้างในไหมฮะ
เนี่ยค่ะไส้คือข้างหน้าแล้ว
อ๋อ ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลย
เป็นขนมโบราณของที่นี่นะ
เหรอครับ เป็นขนมไทยไหมฮะหรือเป็นขนม
เป็นขนมสิงคโปร์ผสมโปรตุเกส
ประยุกต์ อ๋อขนมสิงคโปร์โอเคงั้นของผมขอถุงนึงแล้วกันครับ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ค่ะหยิบเลยค่ะ
ครับ ขายมานานหรือยังครับคุณป้า
ป้าสืบทอดขายนี้มาเป็น ชั่วคนที่7แล้ว
โอ้รุ่นที่7แล้ว แล้วสูตรยังเหมือนเดิมไหมครับเนี่ย
จะมีปรับให้เข้ากับสภาพการ
ครับ
นิดหน่อย
ครับ
ตามวิวัฒนาการแต่
อืม
ลักษณะหน้าตารสชาติจะ
เหมือน
ค่อนข้างจะดั้งเดิม
อ๋อแต่วัตถุดิบก็อาจจะก็ต้องปรับไปหน่อยตามยุคตามอะไร
ถ้าใส่ส่วนผสมบางตัวที่มันจะอร่อยขึ้น
ครับ
ก็จะปรับลงไปหน่อย
อ๋อ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอเอาเก็บไปชิมที่บ้านแล้วกันนะฮะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานนะครับ แล้วก็อยากทานขนมหน่อยอ่ะ นี่ พอดีเลย มากุฎีจีนก็ต้องกินขนมฝรั่งกุฎีจีนครับ และตอนนี้พืชอยู่ที่หน้าร้านขนมฝรั่งแม่เป้าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกรรมวิธีดีกว่าว่า ปัจจุบันกับอดีตเนี่ยเขายังทำขนมเหมือนกันไหมไปเข้าไปดูดีกว่า โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามสัมภาษณ์นิดหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคฮะ นี่ตอนนี้เรากำลังทำขนมฝรั่งอยู่กันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อจริงๆชื่อเต็มๆมันคือขนมฝรั่งกุฎีจีนอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงเรียกว่าขนมฝรั่งฮะพอจะทราบไหมครับ
ขนมฝรั่งกุฎีจีนก็คือ ชาวต่างชาติเขาเป็นคนทำขนมฝรั่งอันนี้
ครับ
นะคะ คนไทยสมัยก่อนก็เรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่ง
อ่าครับ
ก็เป็นขนมฝรั่ง
อ่า
อันนี้กุฎีจีนคือชื่อสถานที่
อ่าครับก็คือย่านนี้
ก็นำมารวมกันเลยว่าเป็นขนมฝรั่งกุฎีจีนแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
อ๋อ
สมัยก่อนมันจะมีขนมไทยๆขนมไทยๆก็
ครับ
พวกจะใช้วัตถุดิบพวกมันเผือกกะทิน้ำตาลปี๊บอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ขนมฝรั่งเนี่ยมันจะมีไข่มา
อ่ามีไข่
ไข่แล้วก็จะมีแป้งสาลีมีแป้งสาลีเป็นส่วนประกอบ
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็เป็นคือมันเป็นขนมของชาวต่างชาติเขาเนี้ยก็คือขนมฝรั่ง
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนอบแล้วใช่ไหมฮะ
การอบค่ะ
อืมต้องใช้เวลาอบนานไหมครับ
20 ถึง 25 นาที
20-25 นาทีแล้วขั้นตอนการเตรียมทั้งหมดตั้งแต่ผสมแป้งผสมวัตถุดิบต่างๆนี่ใช้เวลานานไหมครับ
ก็เราอบอยู่เนี้ย
ครับ
เครื่องตีไข่ก็ตีไปพอตีได้ที่แล้วเนี่ยเขาก็จะเทใส่กระมังขนม
ครับ
แล้วก็ไปผสมแป้งสาลีด้วยมือ
อ๋อ
แล้วก็มาตักหยอดใส่พิมพ์ขั้นตอนคือเรามาเป็นอย่างนี้มันเป็นตาม
ครับ
step มันแต่ว่าในขั้นตอนที่มาลงเตาอบเลยเนี่ยก็ประมาณ20-25 นาที
ครับ
ขนมฝรั่งกุฎีจีน เป็นขนมผสมระหว่างจีนกับฝรั่งครับ ตัวขนมนั้นเนี่ยจะเป็นตำรับขนมโปรตุเกส มีส่วนผสมของแป้งสาลี ไข่เป็ด และน้ำตาล แล้วนำไปอบในเตาถ่านครับ ส่วนหน้าของขนมเนี่ยจะมีลูกเกดลูกพลับ ฟักเชื่อม และน้ำตาลทราย เป็นสไตล์จีนครับ รสชาติคล้ายขนมไข่เลยครับ
ผมขออนุญาตชิมแบบว่าเขาเรียกว่าสดๆจากเตา นี่พี่เขากำลังแงะแคะออกมาอยู่เลย ผมขอลองสักชิ้นนะครับ
เอาเลยจ้ะ
อืม เออมันมีความต่างนะ ระหว่างแบบ ออกมาจากเตาเลยกับพอมาพักสักแป๊บหนึ่งแล้วอะ ออกจากเตาเลยจะมีความกรอบมากกว่า แต่พอทิ้งไว้สักพักอะมันจะกรอบนอกแล้วก็นุ่มใน เออ อันนี้อร่อยไปอีกแบบ ชิมไหมครับ <laughs>
อาหารก็เปรียบเสมือนมรดกทางวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งครับ ที่บ่งบอกถึงรากเหง้าความเป็นเรา และสามารถนำติดตัวไปได้ด้วยทุกที่ ไม่ว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหน เราก็สามารถส่งต่อวัฒนธรรม และบอกเล่าเรื่องราวของชาติพันธุ์ ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานผ่านอาหารได้ครับ และเรื่องราวจะยังคงอยู่ คงถูกเล่าต่อไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ร้อยปีพันปี ตราบเท่าที่ยังมีคนสานต่อ